สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ คันแรกเป็นรถไถฟอร์ด หกพันหก นะครับ คันนี้ หกพันหก ตัวเต็มเสื้อลายนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้นะครับ ยางหน้า เปลี่ยนให้ใหม่นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผ่านเจ็ดนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สีสันสวยๆเลยนะครับคันนี้ ระบบใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ สภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับคันนี้ เช็คพร้อมใช้นะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้ไม่ ติดสติกเกอร์ ดี ไอ นะครับ ระบบฟืนไฟใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวผ่านหลังผมเก็บสีให้นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รวมจัดส่ง ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ครับขอบคุณลูกค้า จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอท่าคันโท คันนี้ยังอยู่นะครับ L คูโบต้า แอล สองสี่ศูนย์ นะครับ เก็บสีให้สวยๆนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ปีหกหนึ่งนะครับ แล้วเก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ข้างบนนะครับ ยางเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ไปดันผ่านห้านะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์นะครับ โรตารี่นะครับ โรตารี่เมตรหกสิบห้า เซนนะครับ ของนาซานะครับ มีตัวเดียวนะครับ ราคา สี่หมื่นสามพัน นะครับ ตัวนี้หนึ่งเมตรแปดห้าของซันนี่นะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากปกติ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตัวของโชคชัยราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ราคา เบาๆนะครับราคาไม่แพงครับ ของรับประกันบริษัททุกตัวนะครับ ตัวนี้ ผานพวนนะครับใบยี่สิบสอง ผ่านห้าใบยี่สิบสองนะครับของ เค แอล เอฟ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับตัว ผานพวนใบยี่สิบสี่นะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับราคานี้ ราคาจัด โปรโมชั่นถูกๆเลยนะครับราคา ขายราคาเก่านะครับ ผานขุดมันกูลินนะครับตัวโครงใหญ่นะครับราคาสี่ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ของ ผานยกล่องกูลินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็มียกล่องของ ตัวนี้เป็นของ พี พี เค นะครับบริษัท พี พี เค นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ มาใหม่นะครับราคาจัดโปรโมชั่นถูกๆเลยนะครับ บัวใหญ่โครงใบยี่สิบสี่นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับตัวเล็ก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีตัวตัดหญ้า ของอ่า เอส พี เค นะครับตัวนี้ตัวตัดหญ้าของ เอส พี เค เมตรยี่สิบ ราคา สองหมื่นสองพัน นะครับตัวนี้ ตัวไอ้คันนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับ สั่งจองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บสภาพให้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรถที่ขายได้นะครับวันนี้ก็จะมีจัดส่งไป อ่าอำเภอกุดบากนะครับจังหวัดสกลคันหนึ่งนะครับ คูโบต้า แอล ยี่สิบแปดนะครับตามสภาพ ขายถูกๆเลยนะครับเครื่องไม่ติดขายหมื่นเดียว จัดส่ง ด้านนี้ก็จะมี คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดคีบคันนี้ยังอยู่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆสีเดิมนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบ เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับดูแป๊บสวยๆเลย เครื่องอ่า เครื่องไม่เคยแกะเคยถอดนะครับเครื่องเดิม หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับสภาพดีไม่แตกนะครับ มีข้างในก็จะมีฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ นะครับ อ่าตัวนี้ฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ มันเละไม่ขออนุญาตไม่เดินไปดูนะครับ อ่าใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นะครับมาดูได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับตัวนี้ยังอยู่อีกคันนะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ นี่ ครับรถ สามสิบสี่มีหลายคันกำลังเก็บสภาพอยู่นะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ